สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานนะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงแล้ววัสดุดีนะครับ เป็นเลนส์กระจก ก็ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมชวนชม 1 คันนะครับ เป็นนิสสันซันนี่นะครับ รถปี 2002 ออโต้ระบบไฟฟ้านะครับ ลองมาชมดูครับว่าจะสวยหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ 38,000 บาทนะครับ โทรเจรจาต่อรองเลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับ เอาเป็นว่าลองไปชมดูนะครับสำหรับนิสสันซันนี่ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่จุกจิกมาก แค่เราต้องเช็คในส่วนของระบบแอร์ระบบเครื่องนะครับ ถ้าไปเช็คงานตัวนี้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเอามาใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ข้อมูลของ nissan sunny เนี่ยสามารถหาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ในส่วนของ nissan sunny Club Thailand นะครับ เข้าไปชมหรือไปเรียนรู้ได้เลย ราคาตอนนี้ถือว่าไม่แรงแล้วครับสำหรับซันนี่ลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นรถที่ไม่ใช่อยู่ในกระแสอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นรถที่ปีลึกลงไปอีก แต่จะบอกเลยว่าถ้าเราหารถดีๆเอามาใช้งานนะครับสำหรับซันนี่เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับอะไหล่เยอะจริงๆ ดูแลก็ไม่จุกจิกนะครับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราคัดรถนี่แหละครับมันสำคัญ ฉะนั้นคันนี้ 38,000 บาทนะครับ ถ้าใครพร้อมหรือสนใจก็ไปเช็คไปเจรจาดูได้เลยนะครับ โทรไปสอบถามก่อนนะครับ พิกัดนี่ผมไม่ค่อยชัวร์จริงๆต้องขออภัย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผมก็เป็นคนหารถนะครับ เอามาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันตามความชอบตามความเหมาะสมของแต่ละงบของแต่ละความถนัดเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกดูนะครับ ก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ลองหาดูนะครับ อันนี้ข้อมูลก็มีในแฟนเพจ Facebook นะครับ ครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจลองโทรเจรจาเลยนะครับ